เคล็ดลับในการเลือกน้ำหอมเสริมดวงเสริมเสน่ห์สำหรับคนเกิดทั้ง 7 วันนะครับ โดยซินแสเป็นหนึ่งจะมีกลิ่นไหนที่เหมาะกับคุณบ้าง ไปติดตามรับชมกันครับ น้ำหอมเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์นั้นเป็นคนที่ดูภายนอกแข็งกร้าวนะครับ แต่ลึกๆเป็นคนอ่อนไหว ขี้เหงา ต้องการคนอยู่ข้างกายนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ควรเลือกใช้น้ำหอมกลิ่นแมกไม้หรือกลิ่นแนว woody นั่นเองนะครับ ที่จะให้ความรู้สึกถึงการผ่อนคลาย แต่แฝงไปด้วยความอบอุ่น ซึ่งจะเสริมให้คนวันอาทิตย์เนี่ยดูมีเสน่ห์ชวนหลงไหลนะครับ ดึงดูดผู้คนให้เข้าหา และมีแต่คนที่อยากจะอยู่ใกล้ชิดนะครับ น้ำหอมเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับ คนเกิดวันจันทร์นั้นเป็นคนช่างพูด ช่างเจรจา แต่อีกมุมหนึ่งก็ขี้น้อยใจนะครับ เศร้าเก่งแล้วก็นอยง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับ เหมาะที่จะใช้น้ำหอมกลิ่นดอกไม้หรือกลิ่นแนว floral นั่นเองนะครับ ที่จะช่วยเสริมความสดใส เสริมความขี้เล่น และความโรแมนติกให้โดดเด่นขึ้นมามากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งจะช่วยส่งเสริมบุคลิกให้กับคนวันจันทร์ได้เป็นอย่างดีนะครับ น้ำหอมเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะครับ คนที่เกิดในวันอังคารนั้นมีความฉลาด มีไหวพริบ แต่บางทีก็มีความใจร้อน หงุดหงิดง่าย และชอบคิดในแง่ลบนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในวันอังคารนะครับ เหมาะที่จะใช้น้ำหอมกลิ่นแนวสดชื่น หรือกลิ่น aquatic นั่นเองนะครับ ที่จะทำให้นึกถึงชายหาด และน้ำทะเลอันสดใสนะครับ ซึ่งจะช่วยเสริมให้คนที่เกิดวันอังคารเนี่ยมีบุคลิกที่เรียบง่ายแต่แอบหรูนะครับ ดูอารมณ์ดีและมองโลกในแง่บวกนะครับ น้ำหอมเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดในวันพุธนะครับ คนเกิดวันพุธนะครับ เป็นคนจริงจัง ตรงไปตรงมา ไม่ค่อยมีคารมสักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธนะครับ ควรใช้น้ำหอมกลิ่นเครื่องเทศนะครับ หรือพวกกลิ่นแนว oriental กลิ่นแนว amber หรือแนว spicy อย่างเงี้ยใช้ได้นะครับ ด้วยกลิ่นหอมอุ่นๆของพืชตระกูลเครื่องเทศและสมุนไพรนะครับ จะช่วยเสริมให้คนวันพุธเนี่ยดูมีความละเอียดอ่อนลึกซึ้ง ชวนน่าหลงไหล และช่วยเพิ่มเสน่ห์เย้ายวนใจในแบบที่เป็นของคุณเองนะครับ น้ำหอมเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ เป็นคนสองบุคลิก เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย อารมณ์แปรปรวนบ่อยนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ ควรใช้น้ำหอมกลิ่นหนังหรือกลิ่นแนว leather นะครับ ที่จะให้ความรู้สึกถึงความเข้มแข็ง ผสมผสานกับความอ่อนโยนเข้าไว้ด้วยกันนะครับ ซึ่งจะช่วยเสริมเสน่ห์ให้คนที่เกิดในวันพฤหัสเนี่ยดูเป็นคนใจเย็น สุขุมนุ่มลึก และน่าค้นหามากยิ่งขึ้นนะครับ น้ำหอมเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ คนที่เกิดในวันศุกร์นั้นเป็นคนที่นิ่งเงียบนะครับ ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจานะครับ จึงมักจะถูกมองว่าเป็นคนที่หยิ่งแล้วก็ไม่ค่อยมีใครคบนะครับ น้ำหอมที่เหมาะสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับ คือน้ำหอมกลิ่นแนวผลไม้หรือกลิ่นแนว fruity นั่นเองนะครับ ที่จะมาช่วยเสริมความน่ารักสดใส ความมีชีวิตชีวา และเปี่ยมล้นไปด้วยพลังงานบวกที่ดีนะครับทำให้คนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยเป็นที่รักใคร่และเป็นที่เอ็นดูของใครหลายๆ คนได้ง่าย ๆนะครับ น้ำหอมเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับ คนที่เกิดวันเสาร์นั้นเป็นคนมีสไตล์เป็นของตัวเองนะครับ ถืออารมณ์เป็นใหญ่ ทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับอารมณ์ ติดขี้เกียจอยู่บ่อยครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับ ควรใช้น้ำหอมกลิ่นหวานอมเปรี้ยวนะครับ หรือกลิ่นแนวซิตรัสนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมาช่วยส่งเสริมให้คนวันเสาร์เนี่ยมีความกระปรี้กระเปร่า กระฉับกระเฉง ตื่นตัว และปลดปล่อยความคิดของตัวเองให้เป็นอิสระได้มากขึ้นนะครับ ถ้าชื่นชอบเนื้อหาสาระดีๆอย่างนี้นะครับ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ ส่งคอมเมนต์มาพูดคุยทักทายกัน แล้วก็กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ